มาคนต่อยากคิปที่แล้วน,นะเราเราต้องพูดพัมทำเพลงคือเรามาถึงก็ใส่เลยเออผมขอแก้ตัวนะยตาที่แล้วเกมแมตที่แล้วไม่ห่วงร้อนจแต่คลิปก่อนนั้นไม่ห้าบอลไม่เจอทุกคนมาดิคลิปที่ทุ่มทุ่มมาแก้ตัวนะม่พูดพัมทำเพลงกันม่ถึงก็ใส่เลยมาดิดเกเจอผมแล้วบอลไป อือหือของเต้ไหมไหมครับเมซี่อีอโหใจร้อนไม่น้อยนะเฮ้ยยันลีลาดีเข้าบอลดิเออมาไม่เข้าบอลวะใจเย็นเยนเย็นฟับแทงไหมเขาติ๊กมายอดมาโอ้โหติ๊กบอกว่า ถ้าเมื่อกี้ยอดถึง่งยานโคลเลอร์นะยังไงก็ได้นะผมวา่าไปแคมป์ก็แม่งเหมือนกันนะช้าไปหน่อยวะโชคดีท,ดทุกคนออกบอลช้าพีนิดเมื่อกี้อ้าวสวยจเจอคนแนย่ทั้งนี้นโอ้โหเลี้ยงบอลไปเข้าทางบอลเช่ โอ้เออจัดเชื่อเลี้ยงบอลไ่เข้าทางมอนทำไมวะอ่เอาแล้วยังไงยังไงอ่ะอุห่าวเขาแรงจริงนะรอบนี้ไม่เที่ยงเลยเขาแรงเกินเลยเฮียมึงยังลีลายสักกูแมทอัพรอเลยนี่ไง กูรู้แล่ามึงต้องมาหาหนิเอากูจ่าบอลแรงกูเลยเอาดิโอ้โหชิบพายคนเย็ไปด้วยสวยโยนไปคนเราค้ำฟากมาเนาะทางนี้มันโล่งซะเหลือเกินฮ้ยา เฮ้ยมึงก็เวอร์เลยมึงสรละๆอย่างเงี้ยเลยไอ้เราเราได้ยังวะมาดิสวยสวยโอ้โหเกอบนะเกอบไ้เล่นนะเป็นยังไงครับสอนสเปเชียลหรือพุ่มสมุนกันนโอ้โหแล้วกูเบิร์ไปได้เน่ยโอ้โหผมเบิร์เฮียจัดมึงเนี่ย เออโอ,อนะ้โหแค่บอลเลยโอ้พลาดว่ะโอ้โหช้าโอ้หลอ,อนเลยสะคนเลยมันช้าจริงโยนไปก่อนโอ้โหเข้าด้วยโอ้หลานโอ้นักแสดงใหญ่ยอดคน เช้าโมุงสู้ไจัดลูกเนี่ยโอ้มันจะไม่เข้านะแล้วบุกเลยขี้นเลยนะเสร็จแล้วน่ากูมาแก้ตัวเนี่ยกูยังยิงไม่ได้เลยไอ้ไอ้กูสักลรุ้เขาวะคอก่อนอะอืมมาดิมาดิมาดิ ยังไงยังยัโอ well, oh, ้มงยังเ well, anyway, ียลยโอ้โหมงคตเียเลย ตเปลี่ยนไโคเล่ไม่ได้เรื่อตกูเล่นตามคอนเซ็ปต์เหรอไอ้เหียรโ้ร้อนเลยแห่งหีไม่ได้สักทีทุกคนอีชีเนียเี่ยวเลยนะท่านเอดูมันดึงออกนี้สัตว์เยอะโคโล่บอล โยนไปเลยอืมโอ้โหเม่ซี่มเกือบนะเกือบอยู่นะโอ,อ๊ยทำไมไม่ได้บอลก่อน ค่อยห้าช่องอออนะเอาดดอย่าลีบอา,อ,า,าดดอย่าลีบกำลังกระพ้านเองกูลองพ้านอยู่หนอเฮ้ยไฟชอตนายองพัดเอง วสวัสดีโอ้โหไม่ได้วะยัไม่เข้าอ่ยังช่องยิงไม่ได้วะเปิดเลยกูณ้าววง,งของในลูกนี่ควาวังกูขวาวังกูไปหมดแล้ว อืมสวยโยนไหมนั่นแหละทำไมคูหยิงไม่เข้าอ่ะไม่พอเลยว่ะเออคุปดลดหลอกได้แล้วสัตว์จะหาแรกกูุนไวยเป็นดีเทียจะใครหาแร็กูออกลงนะสัตว์ กูครั้งกูครั้งทีงง่ฮักทิกเลยกูฮักทิกโชว์เลยสัตว์ทำให้กูหัวร้อนอะไอย่างเงี้ยมาดิมาดิมาดิโทนี้จะดำกูขึ้นมายิงเองเลยมาเลยโทนี้ด่ โอาจัดเลยวะทุกคนโอ้โหถ้าฟ้งรู้แบบรุ่นพทธิครับอยากให้หาแล้งกูค้างหน่อยครับมาหาแล้งกูค้างหน่อยหาแล้งกูค้างหน่อยผิดพลาดเล็กน้อยผิดพลาดเล็กน้อย ยอดเลยวะโอ้โหดนแบกหรอทุกคนนี่ถ้าไม่มีฮาร์เล้นี้พวอมีอจะดึงกรพนาเย้จะยิงไม่ได้เลยอ่ะนี่ล้อตายาาว่าาร์เล่นเอ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ <c oughs> สวยใส่ยิงโยะกำหน้าไปเนี่ยน่าจะลม้มนะครับจะลุกไปเมื่อกี้อีสวยพลาดเละพลาดเลยพลาดอะไน้องโอ้โหไปไปเรื่งโอ้โหเรียบรอ้อยหมดเวลาทุกคน โอ้ก็ถือว like. ่าแก้ตัวและคิดไปแล้วได้ดีนะแก้เกมนี้ก็มาแก้ตัวโดยเฉพาะนะก็หาไร้้ว่าก้นฮัทริกไปเป็นยังไงครับทางสนามล่างนี่กระซู่าโหดนะครับเพิ่มคอนเซปต์ไปห่าวว่าจะมาแก้ตัวจะคิดไปแลวทันเลยกลับการมาเป็นหาเลื่องนั่งกันงยานขนเรือผมไม่ได้เกินเลยทุกคนจะเลยเปลี่ยนคอนเซปต์มาเป็นหาเรื่องใกันนะเออก็รู้ว่าเจอกันยเข้ยดหน้าแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันวัเชกันไป